รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวชมศูนย์การเรียนรู้การท่องเที่ยวอารยธรรมปัตตานีครับ ทราบมาว่าที่แห่งนี้นะครับมีของสะสมโบราณมากมายที่มีคุณค่าและประเมินค่ามิได้ เป็นอารยธรรมเก่าแก่ที่มีอายุหลายร้อยปีเลยล่ะครับ ศูนย์การเรียนรู้การท่องเที่ยวอารยธรรมปัตตานี ตั้งอยู่บริเวณหน้ามัสยิดกือเซะ ตำบลตันหยงลูโละ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คประจำจังหวัดปัตตานีแห่งใหม่ครับ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม เป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าทางจิตใจของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และส่งเสริมการเรียนรู้พื้นที่ประวัติศาสตร์สำคัญของจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกเช่นกัน และวิถีชีวิตชุมชนของชาวปัตตานีอีกด้วยครับ การเปิดศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวอารยธรรมปัตตานี เป็นการยกระดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตชุมชนจังหวัดปัตตานีครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมเยียนเพิ่มขึ้นในทุกปี เชื่อสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวให้เพิ่มมากขึ้น ศูนย์การเรียนรู้การท่องเที่ยวอารยธรรมปัตตานี ไปดูกันครับ นี่ครับเดินเข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็จะมีกะเจ้าหน้าที่นะครับครับผม เดี๋ยว ครับผมสลามครับอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปแล้วมานะครับ นี่ นี่ครับเจ้าหน้าที่ <laughs> เปลี่ยนแบบเจ้าหน้าที่มาต้อนรับแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับขึ้นไปแล้วในส่วนของชั้นสองนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงมาลุ้นนะครับ
เชิญครับ
โอ้โห สวยงามนะครับ นี่ นี่เป็นฉากจำลองนะครับ สไตล์มาลายูเลยนะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับเจ้าบ่าวนะครับ ดูการแต่งกายนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่เอวมีเหน็บกริดไว้นะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของมาลายูเลยครับคุณผู้ชม นี่ ในส่วนของเจ้าสาวนะครับ นี่ครับ เห็นไหม สวยงามมากครับ ในเรื่องของลวดลายเครื่องแต่งกายนะครับ นี่ นี่คืออารยธรรมปัตตานีนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นไงครับ เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวอารยธรรมปัตตานีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบนชั้นสองนะครับ ภายในห้องแห่งนี้นะครับ มีสิ่งของทางประวัติศาสตร์มากมายนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย ศึกษาประวัติศาสตร์ของบ้านเรานะครับ ไอ้นี่ที่เห็นอยู่นี่คือ
เป็นเกร็ดเกร็ดอ่าคนคนใช้ในสมัยก่อน
เกร็ดครับ อืมแล้วมันมีหลายด้านครับแบมันต่างกันยังไง
มันเกร็ดมันเป็นมันเกร็ดนี้ว่าอ่าเกร็ดมันมีหลายหลายแล้วก็มันมีคนใช้มันมีหลายพื้นที่
ครับครับ
แล้วก็อ่าเมืองเกร็ดนี่เป็นเกร็ดอาอานัตแล
ครับ
อานัตแลนี่เป็นเกร็ดอายะสิทธิราชก็คนคนสมัยก่อนใช้ในการที่อ่าบางเงแต่งตั้งเป็นกษัตริย์อะไรแล้วก็เป็นเขาใช้ในการประหารสมัยก่อนอ่าเกร็ดบัญชา
เนี่ยนะ อ๋อเป็นกิจปลิดชีพ
อ่า
นักโทษ
นักโทษสมัยก่อน
อืม
แล้วก็นักโทษนี่จะประหารมาจาก มันจะแทงที่คอทะลุถึงข้างหลัง
แทงตรงนี้ออกตรงนี้โอ้โหสมัยก่อนน่ากลัวมากคุณผู้ชม
อ่า <laughs> ใช่
<laughs> แล้วก็
แล้วก็อันนี้เป็นเกศหัวนพังกะอันนี้เป็นเป็นงาช้าง
หลวงนพบังกะ โอ้อันนี้สวยมากคุณผู้ชมอืม
อ่าช้างเป็นของ คนที่มีระดับมีตำแหน่งใช้
ครับครับครับ
อ่าเป็นงาช้างแล้วก็อันนี้เกศเป็นอ่าเป็นตะมงง
ตำมะงง
ตะมงงนี่มันเป็นของคนที่ใช้มันมาหลายชั้น
อื
อากาศแล้วก็มีคนธรรมดามันใช้มันมี
ม ครับ
บรรดาสัตว์หลากหลาย
อ๋อหลายบรรดาศักดิ์
แล้วก็มีตะมงงใบจริตอเก้าคด
ครับอืม
แล้วก็อันนี้เป็นบาตากาโลแล้วก็ใบจริตอเก้าคดแล้วก็อันนี้เป็นเดโกเดโกนี่เป็นอ่าใบตรงใบจริตอเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
อันนี้เก็บไปสงขลา
อันนี้แบบสงขลานะคุณผู้ชม
อ่ามันจะมุตรง
อ๋อนี่จะ
อ่ามันจะเป็นตรงหัวตรง
รูปทรงจะแบบนี้นะครับอ๋อหัวตรงนะครับ
อ่าไปสงขลา
นี่มาข้างล่างต่อครับแม่มะ
อ่านี่เกตเดบะเดบะนี่เป็นเกตของอ่าเป็นโต๊ะครูใช่ไหมก่อน
แดมะ แดมะ
เดบะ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 นี่เป็นเกตที่อ่าในการที่คนมีความรู้โต๊ะครูใส่ใช่ไหมก่อน
แดแบะอ๋อแดแบะครับ โอ้
อ่าเกตนี่มันความพิเศษนะเป็นการที่เขาตีแล้วก็มันเอาแบบรอยนิ้วมือมีด้วย
มีรอยนิ้วมืออยู่ด้วย
อ่า อ่าหายากนะครับเป็นใบ อ่าลายฟันปลาแล้วก็มันมีลายตีนช้างแล้วก็มีรอยนิ้วมือ
อ๋อจะเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคุณผู้ชมนี่เป็นเป็นเป็นคลื่นนะครับ
อ่า อ่าแล้วก็อันนี้ด้ามก็ด้ามเป็นกาวกุหลาบ
เขากุลัม
อ่ากาวกุหลาบ
โอ้โหขลังขลังมากครับคุณผู้ชม นี่เป็นอาวุธสมัยโบราณแทบทั้งสิ้นนะครับ ทุกชิ้นนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีเป็นของปัตตานีบ้างสงขลาบ้างของ
ครับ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  อ่าอันนี้เป็นตรังกานูแบบตรังกานู
ตังกานูของประเทศเพื่อนบ้านบ้างของอยุธยาบ้าง
ครับ อ่า อยุธยานี่เป็นอยุธยาอยุธยาเป็นเป็นดาบพิรา
อ๋อ เนาะนี่ครับเป็นพระพิราบนะครับอยุธยา
อ่าเป็นดาบพิรา อ่าฝักมันจะเป็นแนวนี้
อ๋อ
อ่าเป็นดาบพิราแล้วก็ไม่เก็บไปมาจะไป
มาจำปาหิต
มันจะไปแล้วก็มันเป็นมันจะไปมันเป็นแบบสมัยลากาสุกะสมัยก่อน
นี่ นี่ครับ อันนี้น่ากลัวมากคุณผู้ชม
<laughs> มันจะไปนี่เป็นอ่าเป็นรุ่นของลากาสุกะ
อ่าครับ
อ่าเป็นอ่าก่อนที่เป็นอิสลามสมัยก่อนแล้วก็มันเก็บมันจะทำกับมือเหมือนกันมันมีรอยเรียบมือเหมือนกัน
ครับอ๋อ
เป็นเหล็กเก่าโบราณประมาณสามร้อยสี่ร้อยปีนี่
อ๋อ โอ้โหอันนี้อันนี้แสดงว่าสร้างก่อนที่จะมีศาสนา
ครับครับใช่ครับ
อิสลามนะครับ
อ่าก่อนที่เป็นอิสลามสมัยก่อนนี่มันดูขลังมากเลยครับ
หัวหัวเขาเป็นเหมือนเป็นเหมือนหัวกะโหลกนะ
หัวเป็นเป็นเหมือนกับ อ่าว่าไม่กับ <laughs> เป็นดาบพระพิระเหมือนกัน
หรือเปล่า อ๋อเหรอครับอ๋อ
อ่ามันเป็นดาบแบบอ่าเป็น ปาศิวะอะไรนี่
โอ้โหนี่ เย็นมากคุณผู้ชมสัมผัสแล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าโชคดีมากคุณผู้ชมได้มาสัมผัสของเก่าแก่แบบนี้นะครับใครที่สนใจก็มาเที่ยวชมได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะ
<laughs> ได้ครับ ถ้วยชามโบราณ
โอ้วันนี้มาตรงนี้สีสันสวยงามสบายตามากคุณผู้ชมครับ
อ่าถ้วยชามคนที่มีอ่ามีแบบอ่าคนมี
นี่ เป็นถ้วยชามของคนมีฐานะ
อ่า ผู้อาผู้ดีใช้สมัยก่อนครับ
ในสมัยก่อนพวกผู้ดีเลยแหละนะ
ครับครับมันเป็นลวดลายคนรวย
ลวดลายก็จะแบบโอ้โหนี่อายุกี่ปีครับแม่
ประมาณร้อยปีประมาณร้อยปี
ร้อยร้อยกว่าปีแน่นอนนะครับ
ครับครับครับแล้วก็มันถ้วยกามันจะมีอ่าตราเจาะของมัน
โอ้โห
มันเหมือนกัน
ผมไม่กล้าจับเลยครับ
อ่าเป็นเป็นลายลายลายชิงลายชิง <laughs> ลายชิงลายชิงหายากมากตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวกลัวจะเสียหายครับ โอ้ โอ้โหนี่
มันจะมีตราเจาะลายชิงของมัน
อ๋อเป็นตานะครับสมัยก่อนยืนยันว่าถ้าเจอตาแบบนี้คือของแท้แน่นอนเพราะสมัยนี้มันจะมีของเลียนแบบเยอะไหมไปในกลุ่มของนักสะสมเนี่ย
อ่าตาประทับ อ่า ของแท้เนี่ยนะครับ มีมัน ไม่เหมือนกัน
อ๋อดูออกนะ
มันเป็นไม่เหมือนกันมันดูออกมันมีลายชิงข้างล่างเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันดูออก
นี่ก็เป็น เอ่อข้าวของที่ประเมินค่าไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม
อ่า อ่าลวดลายผสมผสานกันมีของแบบจีนกับฮอลแลนด์ผสมผสานกัน
โอ้โหสมัยก่อนก็คือจีนกับฮอลแลนด์นะเป็นประเทศที่ทำการค้าใช่ไหมแบบ
อ่าใช่ครับ อันนี้เป็นถ้วยชาวของอ่าของจีนสมัยก่อน
กับคนปัตตานีเรา อันนี้จีนนะ
ครับครับอ่าเมื่อก่อนคนจีนมามาค้าขายบ้านเราเยอะ
สี อ่าใช่
อ่าสมัยเจ้าแม่แล้วก็เนี่ยมาแล้วก็มันมามาค้าขายที่นี่แล้วก็คนจีนก็อพยพมาเยอะที่นี่
ครับ ยกมาก็ติดนี่เป็นข้าวของเครื่องใช้ของประเทศเขาที่เขาพาติดตัวมาด้วย
อ่า อ่าครับแล้วก็นายกรวงของนักสะสมมามาตั้งที่นี่
โอ้ครับโชคดีนะครับคุณผู้ชม
อ่าการนี้เป็นของจีนสมัยก่อน
ที่
อายุประมาณสองร้อยสามร้อยปีสมัยก่อน
โอ้โหสวยงามมากครับ
หาดูยากนะครับ
ครับผมโอเค
แล้วก็อันนี้ของมาลายูผสมผสานกัน
อันนี้ก็มีผสมผสานนะครับเป็นมาลายูบ้างเป็นจีนบ้าง
อ่า อ่าจานโบราณมาลายูจะมีนี่เออ
จานโบราณมาลายูนะครับ
ผสมผสานกัน
แต่จานโบราณมาลายูนี่ลวดลายจะสู้แบบจานของพวก
อ่าอันนี้เป็นจาจาเกียจาเกียช่วยยุโรปไม่ได้มันเป็นจีนการแบบแบบบ้านๆนะ
ต่าง โซนยุโรปไม่ได้นะ อ่า แบบพื้นๆแบบบ้านๆใช่เพราะความเจริญเราสู้สู้ยุโรปไม่ได้สมัยก่อน
เป็นพื้นอืม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เทคโนโลยีสมัยก่อนเขาก็นะเขาเขาดีกว่าเรา
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
แต่มันก็มีคุณค่าทั้งนั้นแหละครับคุณผู้ชมของเราเนี้ย
อ่าใช่ครับ อันนี้ทองเหลืองแล้วก็อันนี้เป็นการทำผ้าสมัยก่อน
นี่เป็นหม้อ หม้อทองเหลือง
การทำผ้าสมัยก่อน
นี่สามารถหมุนได้นะอ๋อทอ
อ่าหมุนได้ อ่านี่ก็
ทอผ้าอย่างนี้นะ
ก็จะเป็นผ้าทอผ้าสมัยก่อนนี่
อืม อันนี้ของอันนี้เป็นของจริงเลยนะแบไม่ใช่ของจำลองนะอ๋อ
เป็น ของจริงของจริงว่ามันเราเรามาตั้งที่นี่ให้เด็กมาเรียนรู้ว่า
ครับ
อ่ากว่าจะได้ผ้าพื้นต้องแบบไหนสมัยก่อน
อ๋อนี่ก็ก็ก็ต้องเก็บต่อไปคุณผู้ชมนะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ให้คนที่เข้ามาได้เห็นได้ไหมนะ
อ่า อ่าให้ดูเทคโนโลยีสมัยก่อนเทคโนโลยีสมัยก่อน ครับครับ อันนี้ก็วิธีทำทอง
อันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือของช่างทำทอง
อ่าอุปกรณ์เครื่องมือช่างทำทอง
เขาบอกว่าช่างทำทองปัตตานีในอดีตนี้ก็บอกว่าฝีมือดีมากไป
ฝีมือดีครับนะครับ
ใช่ไหม
มันมีคนจีนก็มีแล้วก็คนมาลายูก็ผสมผสานกันแต่ว่าตอนนี้คนมาลายูส่วนมากไม่ทำเท่าไหร่แล้วคนจีนทำอ่าจีนทำอยู่
อ๋อ ครับ อืม ครับก็จะ
อ่าแล้วก็มันทำแหละลูกถ้วยลูกถ้วยแล้วก็ทำทองอะไรอุปกรณ์ของมัน
อ๋ออุปกรณ์ของเขานะ
อ่าในการที่จะทำทองแบบไหน
อ๋อมีการข้างล่างนี่คือสูบสูบลมใช่ไหมเร่งไฟใช่ไหมโอ้โหแบบวินเทจมากเลย
อ่า เออสุดสุดลม อ่าเล่นไฟ เราจำเราเราจำเราให้ได้ได้เรียนรู้ไง
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตยกอันนี้มาสักอันนะครับแบนี่คือส่วนอะไรครับแบ
ครับครับ อ่าลูกถ้วยลูกถ้วย
ลูกถ้วยสำหรับอะไรแบ
อ่า ถ้าทำในใส่ใส่กริ
อ๋อลูกถ้วยสำหรับใส่ใส่ รองหัวกิจไหม
อ่าโอเค
นี่คุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าลวดลายฝีมือของช่างทำทองในสมัยก่อนนะครับคุณผู้ชม
ครับครับ
เขาจะเน้นเป็นงานทำมือสักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นี่ก็จะเป็นเป็นน่าจะเป็นกำไรนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ
ครับครับ กำไร
นี่
เข้มขับ
นี่ครับเป็นกำไรนะครับนี่
เราตั้งจำลองให้เด็กเรียนรู้
ลวดลายตั้งให้เด็กเรียนรู้นะครับให้คนที่เข้ามาท่องเที่ยวที่นี่ได้เรียนรู้ได้สัมผัสนะครับ
อืม
รูปของกษัตริย์
อ่ารากษัตริย์สมัยก่อน
กษัตริย์เมืองปัตตานีเป็น
อามาปัตตานีราชาฮิเจา
เป็นพระราชินีสี่พระองค์
อ่าสี่พระองค์
พระองค์แรกชื่อ
ราชาฮิเจา
รายาฮิเยา
ราชาบิรู
รายาบิลู
ราชาอุงูราชาคุนิง
รายาอุงูรายาอุนิง
นี่ สมัยราชาฮิเจานี่จะรุ่งเรืองมาปัตตานีมาก่อน
คนนี้นะครับรายาฮิเยาคือคนนี้คือท่านนี้นะครับนี่สีเขียวนะโอเค
ราชาฮิเจา เป็นของ อ่า
อ่า
ราชาบิรูคนนี้
รายาบิลูคือออกใส่ชุดสีฟ้า
อ่าราชาอุงโก
รายาอุโงใส่ชุดสีม่วงนะครับ
สีม่วง ราชาคุนิง
รายากุนิงใส่ชุดสีเหลือง
ราชา อ่าครับครับ
อ๋อ
สมัยราชาฮิจานี่ สมัยราชาฮิจาปกครองประมาณสามสิบสองปี
ครับ
แล้วก็สมัยนี้ปัตตานีของเรานี่จะเป็นที่รุ่งเรืองมากจะเปิดแหล่งค้าขายที่คนยุโรปคนอังกฤษมาค้าขายที่นี่แล้วก็มันจะผลิตปืนใหญ่ผลิตทองเหลืองค้าขายในเมืองนอก
อืม ครับ อืมอืมอืมครับ
แล้วก็สมัยราชาฮิจาเนี่ยเป็นสมัยที่รุ่งเรืองแล้วก็ปัตตานีปัตตานีสมัยก่อนผลิตปืนใหญ่ด้วย
รุ่งเรืองที่สุด อ
ปืนใหญ่นี่ผลิตคนญี่ปุ่นมาซื้อปัตตานีบ้านเรา
ืม ครับ
ในประวัติศาสตร์เขาบอกแล้วก็เราดูปืนใหญ่ที่เราดูตอนนี้
อืม อ่ามาไปดูปืนใหญ่ครับไปดูปืนใหญ่
อ่าปืนใหญ่เนี่ยได้จากนะนะ
ปืนใหญ่ของจริงนะแบ
ของจริงของจริงทองเหลืองทองเหลืองแล้วก็เราได้นายกหารได้จากนักสะสมแล้วก็มารวบรวมที่นี่
โอ้โห โหดีใจมากผู้ชมได้สัมผัส
อ่ามันเป็นทองเหลืองครับทองเหลือง
ปืนใหญ่จริงๆปืนใหญ่จริงๆที่ใช้จริงในสมัยนั้น
อ่า
และมีการยิงจริงๆในสมัยนั้นนะครับยังโอ้โหเป็นทองเหลืองนะครับแต่สีสีก็ออกจะแบบตามอายุนะครับไปนะ
ครับครับทองเหลืองทองเหลือง เป็น อ่าเป็นปืนใหญ่อ่าสำริด
ปืนใหญ่สำริดหัวเป็นรูปสัตว์อะไรครับแบ
กับ อ่าเป็นพญานาคมากับพญานาค
เป็นหัวพญานาคในสมัยก่อนนะ
เราถ้าจะดูจะดูในในในหนังลากาสุกะก็มีนะ
ครับ อ๋อคือหน้าแบบนี้เลยหัวแบบนี้เลยโอ้โหี
ในหนัง อ่าอ่า แล้วก็มันจะม ที่อันนั้น ใส่ลูกแล้วก็มันจะมีฝามัน
ตรงนี้นะ
ครับครับ
โอ้โหนี่มันอยู่มากี่ร้อยปีเลยแม่
อ่าสมัยสมัยราชฮิยะเนี่ยการผลิตเป็นใหญ่
โอ้โห
คน อาสนั้นก็ซื้อเป็นใหญ่ปัตตานีก็คนยุโรปมาซื้อเป็นใหญ่ปัตตานีมาก่อนแล้วก็เป็นที่นี่เป็นแหล่งค้าขายสมัยก่อน
ก็แสดงว่าปัตตานีในอดีตเนี่ยช่างทำปืนใหญ่ที่เก่งๆกันอยู่ที่ปัตตานี
ครับ
ต่างชาติมาซื้อที่ปัตตานีมาซื้อปืนใหญ่สั่งทำปืนใหญ่ที่ปัตตานี
อ่าครับ ครับเหรอ
โอ้ยกนิ้วโป้งปัตตานีปัตตานีสุดยอดครับนี่ครับสมัยของกษัตริย์รายอฮิเยานะครับ
สมัยราชฮิเจาสมัยราชฮิเจา ราชฮิเจา
ท่านที่ใส่ชุดสีเขียวข้างหลังนะครับคุณผู้ชมยุคที่รุ่งเรืองของปัตตานีใช่ไหมครับแม่
อ่าครับ เขาเขาปกครองมาสามสิบสองปีในประวัติศาสตร์
สามสิบสองปี ที่เห็นอยู่นี้นะครับไม่
กุรอานกุรอานหิน
ไม่ใช่เป็นแผ่นปูนนะครับคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนนะครับนี่เป็น อัลกุรอานที่แกะสลักจารึกลงบนแผ่นหินนะครับตรงนี้มันชิ้นนี้ได้มาจากที่ไหนครับแม่พอจะทราบข้อมูลไหมครับ
ที่แกะในบนหิน ครับ ชิ้นนี้ได้จากนักสะสมที่มันอยู่เมืองนอกคนปัตตานีเราที่เรียนเมืองนอกที่เยเมนและก็ที่อาปาที่มันมีหลากหลายที่ประเทศเยเมนและก็ประเทศที่อาอียิปต์
อ่าอ่าอ่าครับครับ อ
และก็เราเอาเนี่ยได้จากเยเมน
ืม เยเมนอืม
เราซื้อมาจากนักสะสมแล้วก็มาตั้งที่นี่ว่าจะให้เด็กเรียนรู้ว่า อากุรอานหินหายากถ้าจะไปดูต้องไปดูเมืองนอกแล้วก็เราเอาให้เด็กที่เรียนเมืองนอกมาซื้อแล้วก็มาตั้งบ้านเราเพราะว่าเราจะให้
หายาก อื ม อื ม
มีกุรอานโบราณแล้วก็มีกุรอานที่ หินนี่ให้คนคนเทพคนเชียงใหม่เชียงรายคนสัจวะมามาดูกัน
อื
ว่าที่นี่มีกุรอานหิน
ม เรียกได้ว่าเอามาตั้งที่นี่ไว้เพื่อดึงดูดให้คนมาเที่ยวที่นี่และคนมาเที่ยวปัตตานีใช่ไหมแม่
อ่า ครับครับ อ่าฮะฮะ <laughs> แล้วก็นายกนายกหาให้ให้หาของแบบนี้มาตั้ง
อืม
แล้วก็อันนี้ก็อานาแพะ
นี่ต้องยกเครดิตให้กับท่านนายกนะครับเพราะว่าแกมีความ
ครับ
มุ่งมั่นในการที่จะรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นประวัติศาสตร์ของบ้านเรารวมไปถึงของต่างประเทศด้วย
อ่าใช่ครับ ครับครับ
โดยมีการประสานผ่านแบแอเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษา
แม่ครับ ครับครับ
รวมพลังกันมากับทีมงานไม่ว่าจะเป็นปลัดอะไรก็ตามเจ้าหน้าที่ทุกคนชาวบ้านด้วยใน
เอ่อเพื่อนเพื่อนแล้วก็เราเอ่อเราหา
ในพวกกลุ่มของอาแบด้วย
อ่าอ่าเพื่อนเพื่อนของเรา
ทำให้ทำให้เกิดสิ่งของที่เราได้เห็นอยู่ทุกวันนี้
อ่าใช่ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลละห์อันนี้เป็นกุรอานนำแพะ
ครับผม กุรอานหนังแพะนะครับคุณผู้ชม
จารึกแบบนี้เขียนแบบนี้ประมาณที่อังกฤษมีแล้วเขียนแบบนี้ประมาณหนึ่งพันสามร้อย้ปี
โอ หนึ่งพันสามร้อยปีใครจะไปเชื่อคุณผู้ชม
อ่า
หนึ่งพันสามร้อย ปี
เขียน
ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับ
อ่าเขียนเขียนบนหนังแพะ
โอ้
อักขระโบราณสมัยก่อนกุรอานมันจะเขียนแบบนี้
โอ้โห แล้วนี่คนสมัยก่อนตั้ง หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีเขามีฝีไม้ลายมือการเขียนอักขระเขียนภาษาอาหรับได้สวยขนาดนี้เลยเหรอเขา
ใช่ครับ
คัดลายมือได้สวยมากคุณผู้ชม
ใช่ครับเขียนบนหนังแพะนะครับหายากอืม
เขียนบนหนังแพะแล้วสีนะไม่มีเลือนหายไปไม่มีจางเลยคุณผู้ชมตั้งพันกว่าร้อยพันกว่าปีโอ้โหอันนี้
อ่า อ่า
Amazing มากอันนี้สุดยอดคุณผู้ชมหายากสุดๆประเมินค่าไม่ได้แบ
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ อ่าไม่ อ่าอันนี้กุรอานนี่เป็นเป็นสุเราะห์อ่าสุเราะห์กาฟีผสมกับสุเราะห์อ่าตอฮา
อื
อ่ามีสุเราะห์มันเขียนสุเราะห์กาฟีแล้วก็สุเราะห์ตอฮาผสมผสานกัน
ครับ
เป็นยุคของมอบลาแล้วก็ผสมมาสุในบลา
อื
ยุคของสิบห้าแล้วก็จะเข้าสิบหกเนี่ย
ม ครับ
สุเราะห์กาฟีแล้วก็ตอฮา
ครับตัวอักษรยังคมชัดทุกตัวทุกบรรทัดนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสมบูรณ์มาก
อ่า
อ่านี่จะเป็นของต่างศาสนิกนะครับก็มีนะครับที่นี่
อ่า อ่าอันนี้ของอ่าเป็นใบลานของไทยพุทธ
เป็นใบลานที่มีเป็นภาษาอะไรอะเขียนอยู่นะแบนะ
ภาษาโบราณภาษาโบราณ
ภาษาโบราณนะอ๋อนี่ด้วย
ของไทยเราประเทศไทยเราแล้วก็อ่าเป็นภาษาสันสกฤต
อันนี้ภาษาบาลีสันสกฤต
สมัยก่อน อ่าบาลีสันสกฤตแล้วก็ภาษาจีนโบราณ
อันนี้จีนโบราณ
เรารวบรวมหมดเลยให้มีที่นี่
อืมแล้วก็พยายามพยายามจะให้ที่นี่เนี่ยมีทั้งทั้งเรื่องของมุสลิมเรื่องของไทยพุทธเรื่องของจีนเรื่องของชาติตะวันตก
อ่า จีน อ่าไม่ผสมผสานกัน
ยุโรปผสมผสานกัน
อ่าผสมผสานกัน
ได้ความรู้เยอะแยะนะครับถ้ามาที่นี่นะ
เออนายกรวบรวมมามาเลยมาเลย
ฝากยกนิ้วโป้งให้กับนายกด้วยแล้วกัน
<laughs>
จากสิบห้าปีที่ผ่านมานี่เรายังยังไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรนะครับก็พอดีท่านนายกเราเนี่ยคือนายกอิเลียสลาเต้เนี่ยนะครับก็ มีท่านผู้ว่ามาเยี่ยมแล้วก็มีท่านนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยมสมัยนายกเศรษฐาเนี่ยครับได้กล่าวว่าเออถ้าเราฟื้นฟูการท่องเที่ยวชุมชนทำยังไงก็ท่านผู้ว่าเลยเรียกท่านนายกอิเลียสกับผมไปคุยว่าเราจะต้องทำยังไงก็มีจุดประกายขึ้นหนึ่งคือว่าเราต้องซ่อมแซมที่นี่ให้มันดูน่าน่าเที่ยวมากขึ้นโดยท่านผู้ว่าเอางบจังหวัดเนี่ยมาซ่อมแซมที่นี่นะครับมีศูนย์เรียนรู้กับศูนย์ ศูนย์ โอท็อปนะครับก็ที่นี่ก็ ก็ได้มีการ แนวความคิดของทีมงานน้องๆแล้วก็ทีมงานในพื้นที่ทีมงานบริหารโดยนายกอิเลียสเนี่ยนะครับก็ใช้ ทำยังไงให้มันเกิด ศูนย์พิพิธภัณฑ์ของจังหวัดปัตตานีทำได้ยังไงเพราะว่าที่มัสยิดกิเซนี่คนมาเที่ยวเยอะโดยเฉพาะคนมาเลเซียเนี่ยนะครับเยอะมากเยอะมากเลยก็ในมุมมองว่าเราจะทำยังไงให้ คนมาเนี่ยชักกระเป๋าที่เราเออหนึ่งก็สร้างรายได้ให้กับท้องที่นะครับท้องถิ่นแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็มีการซ่อมแซมขึ้นมาแล้วก็มีโดยมีนายกเนี่ยก็เอาของวัตถุโบราณในพื้นที่พื้นที่ใกล้เคียงนี่ครับมาโชว์ที่นี่เพื่อจะได้ให้ น้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมาเรียนรู้ว่า ตัวเอประวัติศาสตร์ปัตตานีคืออะไรครับตอนนี้ก็สำคัญครับก็ก็ ก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอาจจะไม่สมบูรณ์มากแต่ว่าพยายามทำให้ดีที่สุดโดยนายกเอนิสมีนโยบายว่าเราต้องปรับปรุงนะครับมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลามีการปรับปรุงตลอดเวลาเพื่อให้ ชุมชนเนี่ย จะได้มีรายได้นะครับเป็นการนโยบายรัฐบาลด้วยที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับมามาเที่ยวที่นี่นะครับมาชมมัสยิดกิเซะแล้วก็เราก็มีพิพิธภัณฑ์ของปัตตานีนะครับของที่กิเซะนะครับนะครับมาดูว่านะครับ แล้วก็มาสร้างรายได้มาสร้าง เรียนรู้นะครับไปด้วยกันนะครับไม่ว่ากลุ่มนักเรียน หมู่นักศึกษากลุ่มต่างๆนะครับมาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนกันว่าเราจะทำยังไงให้ประวัติศาสตร์ของเราที่นี่นะครับ ถ้ารู้ประวัติศาสตร์เราจะได้รู้ ต้นตอของตัวเองว่าตัวเองเกิดจากอะไรแล้วก็เดินจากอะไรจะเดินไปข้างหน้าถูกนะครับก็ก็ตรงนี้ก็เปิดทุกวันครับยกเว้นวันอังคารเพราะว่าเขามีมีมีบรรยายธรรมที่นี่ ก็จะให้มันที่จอดรถอะไรลำบากหน่อยก็ก็ก็มีบริการถึง แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะครับ
เอาละครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่ในวงสำรักนะครับของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับที่นี่เป็นแบบจำลองนะครับและกำลังที่จะรับประทานอาหารร่วมกันนะครับส่วนอาหารก็เป็นเป็นอาหารพื้นถิ่นนี่เป็นเป็นภาพความประทับใจ ไปครับคุณผู้ชมครับไปดูอีกห้องหนึ่งครับนี่เข้ามาแล้วนะครับโอ้โหขวามือผมนี่ครับ กรงนกกรงหัวจุกนะครับ size big เลยครับ size king เลยครับใหญ่มากเลยนะนี่เป็นแบบจำลองนะครับโอ้โหนี่คนสามารถเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เอกลักษณ์ของชุมชนท่องเที่ยวทรายขาวนะครับของจังหวัดปัตตานีนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นเป็นชุมชนที่มีการทำเกษตร แบบจำลองชุมชนท่องเที่ยวบางปูนะครับนี่ของที่บางปูนะเขาจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของ อุโมงค์ป่าโกงกางเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นป่าโกงกางที่มีความสมบูรณ์ระดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับคุณผู้ชมแล้วมันจะมีอุโมงค์ป่าโกงกางนะเป็นจุดที่แบบคนชอบไปเที่ยวถ่ายรูปกันนี่เขาก็เลยจำลองภาพมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมก็จะมีเป็นเรือชาวบ้านนะครับนู่นเห็นไหมมีปลากระพงด้วยอยู่ตัวหนึ่งเบอเริ่มเลยครับ <laughs> ไซส์กำลังอร่อยเลยครับ <laughs> นี่ก็จะเป็น นี่ปจิกำลังนั่ง สีไวโอลินอยู่นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมอย่างนี้นะครับ วิถีประมงนะครับกับเรือกอและนะครับนี่ครับ นี่กะสองท่านนี่ก็ นี่ก็อาจจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อปลาแห้งนะครับนี่ก็อาจจะเป็นกะที่ทำประมงนะครับสามีออกไปหาปลานะครับกลับมากะก็นำปลามาตากนะครับเป็นแบบจำลองวิถีชีวิตของชาวปัตตานีนะครับเพราะว่าชีวิตเพราะว่าวิถีชีวิตของชาวปัตตานีเขามีความผูกพันกับท้องทะเลมากคุณผู้ชมครับ นี่เป็นเรือกอและจำลองนะครับนี่ครับ เรือกอและมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยก็ว่าได้นะครับของชายแดนใต้ของนราธิวาสของปัตตานีบ้านเรานะครับนี่ครับจุดเด่นของเขานะครับก็อยู่ที่ลวดลายนะครับนี่เป็นลวดลายมาลายูลายดอกนะครับและมีพวกสิงสาราสัตว์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนหัวกับส่วนท้าย เหมือนกันครับถ้าคุณผู้ชมดูข้างๆนะก็จะแยกไม่ออกเลยครับว่าฝั่งไหนเป็นหัวเรือฝั่งไหนเป็นท้ายเรือนะครับเขาจะมีรูปทรงที่เหมือนกันเลยครับทั้งหัวเรือทั้งท้ายเรือนี่คือชื่อเรียกของเรือกอและ ไม่เหมือนใครครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมนะครับนี่ก็เป็น น่าจะเป็นอาม่านะทำขนมขายวันนี้ก็จะเป็นกะนะครับทำขนมขายเป็นวิถีชีวิตที่เขาอยู่ร่วมกันมาหลายร้อยปีนะครับเพราะว่าชายแดนใต้เป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมครับคุณผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอในวันนี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับคือคุณค่าที่ยิ่งใหญ่เปรียบเสมือนเครื่องย้อนเวลาที่ทำให้เราทุกคนได้รู้จักชุมชนในแต่ละยุคแต่ละสมัยและควรค่าแก่การส่งเสริมอนุรักษ์และเยี่ยมชมเป็นอย่างยิ่งครับ เอาละครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆจังหวัดชายแดนภาคใต้กับวิถีผ่านเลนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ